สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้คุณรตีพาไปเคาท์ดาวน์หรือพาไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้อนรับปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสกันค่ะ ที่กรุงปารีสนะคะจุดสำคัญที่คนมารวมตัวกันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่คือเอ่อที่หน้าประตูชัยนะคะ แต่ในปีนี้ด้วยการระบาดของโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า นะคะ ระบาดไปทั่วโลกเพราะฉะนั้นการเข้าไปรวมตัวกันเยอะๆอยู่ในบริเวณเดียวกันนี้นะคะ ก็ต้องมีการตรวจอย่างเข้มข้นค่ะ โดยที่ถนนที่อยู่หน้าประตูชัยนะคะ ปิดค่ะ ปิดทุกด้านเลยนะคะก็มีทางเข้าเนี่ยอย่างถนนสายนี้นะคะ มีทางเข้าสองทางก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจนะคะ ตรวจทั้งอาวุธนะคะ ตรวจกระเป๋า ตรวจในตัวเราทั้งหมดนะคะ คือการรักษาความปลอดภัยที่อยู่ในงานนี้นะคะ เป็นการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้น มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมายเลยค่ะ รถตำรวจก็จอดเต็มไปหมดเลยนะคะและผู้คนจำนวนมากจริงๆนะคะ ไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเพื่อจะส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่นะคะ ที่หน้าประตูชัยค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศทั่วๆไปกันนะคะ ไปกันค่ะ ตรงถนนด้านนี้นะคะ ที่เราเดินเข้ามานี่นะคะ ตามต้นไม้ก็มีการประดับประดาไฟสีแดงตลอดเส้นทางเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากค่ะ และผู้คนก็เดินไปเดินมาเยอะแยะเลยค่ะ เพื่อเตรียมที่จะส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่กันนะคะถนนทุกสายนะคะ มุ่งสู่ประตูชัยค่ะ ยิ่งใกล้จะถึงเวลาที่จะสิ้นปีนะคะ ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ปีใหม่จะเข้ามาแล้วนะคะ คนก็ยิ่งเดินเข้าไปใกล้ประตูชัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูบรรยากาศทั่วๆไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะปีเก่าจบไปแล้วค่ะ ปีใหม่ย่างเข้ามาแล้วนะคะ เอ่อ แต่ว่า ปีนี้นะคะ ด้วย พิษของโคโรนาระบาดไปทั่วโลกนะคะ หรือโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกนี้นะคะ ก็ไม่มีการจุดพลุใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการจุดพลุหรือดอกไม้ไฟใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะมี นิดหน่อยแต่ไม่มากนะคะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
To the house upstairs? Geschafft. Oh, all will be better now, huh? Schatzi, tomorrow or today now. On the other side is nothing, only here.
นี่คือบรรยากาศนะคะ เอ่อ ของวันใหม่ปีใหม่นะคะ ของปี เอ่อ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ หรือปี เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บรรยากาศ
Jo, Schatzi. Dann ab ins Bett.
Happy New Year!
Happy New Year.
Ja, alles gut.
Alles Gute, Schatzi. Ha? Today all will better.
นี่คือบรรยากาศนะคะ สดสดค่ะ จากเอ่อกรุงปารีสนะคะ ที่เอ่อตรงประตูชัยนี่ค่ะ นะคะ ทุกคนต้อนรับปีใหม่วันใหม่แล้วนะคะ หลังจากที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ ผู้คนก็เริ่มทยอยเดินกลับค่ะ โอ้ จะเป็นคลื่นมนุษย์จริงๆนะคะ ไม่ว่าถนนสายไหนเส้นไหนนี่คนนี่เบียดเสียดยัดเยียดกันค่ะ เหมือนเหมือนกับรถติดเลยนะคะ เดินทยอยกันออกไปค่ะ
สวัสดีปีใหม่จากกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสค่ะ สวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงตลอดไปนะคะ ให้มีอายุยืนยาว ร่ำรวยร่ำรวยพบแต่สิ่งดีคนดีหลั่งไหลเข้ามาหาตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ